สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องตารางความถี่จำแนกสองทางนะครับ two way frequency table นะครับ ในเนื้อหาที่ประกอบด้วยความถี่สัมพัทธ์ในเขียนในรูปของสัดส่วน ความถี่สัมพัทธ์ที่เขียนในรูปของร้อยละ แล้วก็เป็นรูปของตารางความถี่จำแนกสองทางนะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามถึงหก นี่คือตารางจำแนกสองทางนะครับ แสดงความสนใจของนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่ชอบเล่นกีฬาจำแนกตามเพศก็มีเพศชายเพศหญิงนะครับ ตัวแปรคือเพศเพศชายเพศหญิงนะครับ กีฬาที่ชอบมีฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอล สังเกตจำแนกสองทางนั่นจะเห็นนะครับ จะมีผลรวมสองฝั่งนะครับ อันนี้แนวแนวตั้งนะครับ อันนี้แนวตั้งมีผลรวมแนวตั้ง ผลรวมแนวตั้งวอลเลย์บอล ผลรวมแนวตั้งบาสเกตบอล ผลรวมแนวนอนผู้ชายนะครับ เพศชาย ผลรวมแนวนอนเพศหญิงนะครับ จะมีสองทางนะครับ นี่คือตารางแจกแจงความถี่สองทาง คราวนี้องค์ประกอบมีอะไรบ้างครับ มีสองอย่าง อย่างแรกความถี่ร่วมนะครับ joint frequency ความหมายคือ ความถี่กลุ่มหนึ่งที่แสดงถึงจำนวนคนที่ชอบเล่นกีฬา ที่ให้ข้อมูลที่มีลักษณะร่วมกันทั้งสองตัวแปรนี่ครับ เช่นว่าเก้านี่แสดงเหมือนว่าเป็นผู้ชายเล่นฟุตบอลเก้าคนนะครับสิบเห็นไหมครับ ผู้หญิงสิบคนเล่นเล่นฟุตบอลเห็นไหมครับ หรือตรงนี้ ผู้หญิงสิบสองคนเล่นวอลเลย์บอล หรือตรงนี้ ผู้ชายสิบเจ็ดคนเล่นบาสเกตบอล ไอ้ตรงนี้เก้า สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบ สิบสอง แปด พวกเนี้ย ตัวนี้เราจะเรียกว่าความถี่ร่วมครับ ตรงนี้ครับนี่เป็นความถี่ร่วมครับส่วน marginal frequency คือตัวนี้ครับ ผลรวมครับ ในแนวตั้งนี่ครับ ผลรวมแนวตั้งกับผลรวมแนวนอน อันนี้คูแนวตั้งก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ marginal frequency คือขอบนะครับนี่ฮะต่อผลรวมแนวแนวนอนนะครับ แนวแนวนอนนะครับ มันก็มี สี่สิบ มี สามสิบ ตรงนี้ครับ โอเคไหมครับ เป็น marginal frequency แต่ถ้าตรงนี้ เก้า สิบสี่ สิบเจ็ด สิบ สิบสอง แปด พวกนี้เป็นความถี่ joint frequency นะครับ ที่ใช้ข้อมูลของเรานะครับ โอเคครับเอาเรามาดูความถี่ร่วมครับ joint frequency ครับ มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ สิบสอง สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบ สิบสอง แปด เป็นความถี่ร่วม ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า สิบเก้า สี่สิบ สามสี่ เป็น marginal frequency นะครับคุณลองปรับให้เห็นนะครับค่าจะเปลี่ยนไปนะครับ สังเกตผลรวมความถี่จะเปลี่ยนตามข้อมูลนะครับ นะครับสิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม สิบเก้าบวกสิบเอ็ดได้สามสิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด เอาสามอันนี้รวมกันครับผลรวมทั้งหมดนะครับยี่สิบสามบวกสามสิบบวกสิบเจ็ดไม่ได้เจ็ดสิบพอดี ส่วนแนวนอนนะครับ อันนี้ได้สี่สามอันนี้ได้สิบเจ็ดบวกกันก็ได้เจ็ดสิบพอดี โอเคนะครับไป ต่อไปครับจากตารางที่กำหนดให้นะครับจงหาข้อหนึ่งนักเรียนชายที่ชอบเล่นฟุตบอลมากที่สุดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ของเพศชายทั้งหมดนะครับนักเรียนชายที่เล่นฟุตบอลนะครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของของเพศชายทั้งหมดนะครับเราดูนักเรียนชายครับนักเรียนชายมีกี่คนครับมีเก้าคนนะครับตรงนี้ยังมีเก้าคน ครับ เก้าคน แล้วก็ผู้ชายทั้งหมดครับของเพศชายทั้งหมด เพศชายทั้งหมดตรงนี้ครับสี่สิบคน นะครับ พันเราจะได้คำตอบแล้ว เก้า ส่วนสี่สิบ เป็นสัดส่วนก่อนแล้วคูณได้ร้อยนะครับเป็นร้อยละนะครับ นี่ครับ จะได้นะ ได้ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้า ก็ได้ครับ ข้อหนึ่งนะครับนี่ครับ โอเคนะครับนี่คือข้อหนึ่ง ไปข้อสอง นักเรียนหญิงที่ชอบเล่นวอลเลย์บอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเพศหญิงทั้งหมด นักเรียนหญิงครับไปดูครับที่เล่นเลยครับวอลเลย์บอลนะครับนี่ครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเพศหญิงทั้งหมดเพศหญิงทั้งหมดมีกี่คนมีสามสิบคนนะครับ อันข้อสองนะครับ เราเขียนเป็นสัดส่วนก่อนก็คือสิบสองส่วนสามสิบ แล้วทำเป็นร้อยละคูณได้ร้อยครับ ครับ คำตอบที่ได้อะไรครับ ตอบร้อยละสี่สิบหรือตอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในร้อยละสี่สิบก็ได้ครับ โอเคนะครับ ไปข้อสาม เพศชายที่ชอบเล่นบาสเกตบอลนะครับ บาสเกตบอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนทั้งหมด นักเรียนทั้งหมดนะครับ บาสเกตบอล แล้วก็เพศชายเราไปดูครับเพศชายบาสเกตบอล มีสิบเจ็ดคนครับ นักเรียนทั้งหมด นี่ครับ เจ็ดสิบครับ นะครับ อันข้อสามครับ ตอบเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดส่วนเจ็ดสิบนะครับเราคูณได้ร้อย นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ จุด สองเก้า นะครับผู้ปัดนะสองเก้านะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ ยี่สิบสี่จุดสองเก้า เปอร์เซ็นต์เลยร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสองเก้า นะครับ ไปข้อสี่นะครับนักเรียนชายที่เล่นฟุตบอล คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนที่ชอบเล่นฟุตบอล นะครับนักเรียนชายนะครับ ที่ชอบเล่นฟุตบอลนะครับ ครับเก้าคนครับ ครับ เท่าไหร่ของนักเรียนที่เล่นฟุตบอล ฟุตบอลมีหมดกี่คนครับสิบเก้าคนครับ นี่ครับ นะครับ เก้าส่วนสิบเก้าแล้วคูณได้ร้อยนะครับคำตอบคือ นี่ครับเก้าส่วนเก้าส่วนสิบเก้าคูณได้ร้อยตอบร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด นะครับ โอเคนะครับ ห้าครับนักเรียนหญิงเล่นบาสเกตบอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่เล่นบาสเกตบอล นักเรียนหญิงนะครับ เล่นบาสเกตบอล เราไปดูครับหญิงบาสเกตบอล นี่ครับมีแปดคน ของนักเรียนที่เล่นบาสเกตบอล นักเรียนเล่นบาสเกตบอลมียี่สิบห้าคนนี่ครับ ให้สังเกตนะ เพราะนั้น เขียนเป็น ความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละได้แปดส่วนยี่สิบห้าคูณร้อยนะครับ แปดส่วนยี่สิบห้าคูณร้อยคำตอบคือร้อยละสามสิบสองนั่นเอง นะครับได้ร้อยละสามสิบสอง ไปข้อหกครับมีนักเรียนหญิงนักเรียนหญิงนะ เล่นวอลเลย์บอล คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนหญิงที่เล่นวอลเลย์บอลครับ วอลเลย์บอลนี่ครับ สิบสองคน นักเรียนทั้งหมดมีกี่คนครับเจ็ดสิบคนครับตรงนี้ครับระวังนะ นั่นเขียนเป็นความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละคือสิบสองส่วนเจ็ดสิบคูณได้ร้อยนะครับ ก็จะคำตอบคือ สิบสองส่วนเจ็ดสิบคูณได้ร้อยตอบร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ โอเคนะครับได้ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ต่อไปครับให้ตารางสองทางมานะครับ placebo ก็นี่คือยาหลอกนะครับ luck potion ก็คือยา ยาสวรรค์นะครับยา โชคดีนะครับนะครับ อันนี้นั่นไอแนวนี้คือบล็อก บล็อกเพื่อจุดประสงค์ไม่ไม่ไม่ให้ไปสู่จุดประสงค์นะครับ อันนี้ไม่ได้บล็อกเพื่อเพื่อสู่จุดประสงค์นะครับอันนี้มีสามสิบนี่มีแปดอันนี้มียี่สิบสามนี่อันนี้มีห้า ผลลัพธ์นะครับให้เราว่าให้เราหาค่า A B C D นะครับ ให้เราในสังเกตตรงนี้ครับคอลัมน์ total ผลรวมครับมันได้หนึ่งนะครับตรงนี้จริงๆต้องได้อะไรครับปกติต้องได้ครับตรงนี้นะ สามสิบกับแปดได้สามสิบแปดถูกไหมครับตรงนี้ก็ได้สามสิบแปด ถูกไหมครับส่วนทางนี้ แนวลงมาเนี่ยครับ คอลัมน์แนวลงนะยี่สิบสามบวกห้าได้ยี่สิบแปด ถูกไหมครับยี่สิบแปดแต่มันตัวนี้ไม่เป็นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นหนึ่ง แสดงมันเกิดจาก ความถี่สัมพัทธ์นั่นเองครับ หนึ่งตัวเนี้ย มันก็เกิดจากอะไรครับ ก็คือสามสิบแปดส่วนได้สามสิบแปด ถูกไหมครับ มันถึงได้หนึ่ง นี่ครับสามสิบแปดส่วนสามสิบแปดเท่ากับหนึ่ง นะครับให้เราก็พอเราจะหา A นะครับเราจะตอบสามสิบไม่ได้ครับเพราะว่ามันเขียนรูป ความถี่สัมพัทธ์เห็นไหมตอนนี้มันได้เป็นหนึ่งพอลบด้วยหนึ่งแสดงนี่ต้องเป็นค่าทศนิยมแน่นอนแน่นอนครับพัน A นะครับ A เท่ากับ สามสิบถูกไหมครับส่วนครับ สามสิบ หารด้วยสามสิบแปด นี่ครับ นี่คือ A ครับ ต่อไป C โอ C นะครับ B นี่นะครับ C นี่นะ เท่ากับ เอาตรงนี้ครับแปดตั้ง หารด้วยสามสิบแปด นั่นนี่สังเกตต้องบวกกันนะครับถ้ามาบวกกัน สามสิบบวกแปดได้สามสิบแปด ไหมครับ ส่วนสามสิบแปดเห็นไหมครับ มันเท่ากับหนึ่ง ก็ตรงกันนี้เห็นไหมครับหลักการสังเกตนะครับถูกไหมครับถ้าแสดงว่าค่า A คือสามสิบส่วนสามสิบแปดถ้าเขียนเป็นรูปของสัดส่วนนะครับไม่ต้องทอนนะ ส่วน C คือแปดส่วนสามสิบแปดเรามีค่าไหนแล้วกดเครื่องเลขที่ช่วยทีหนึ่งนะครับ สามสิบส่วนสามสิบแปดมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ต่อไปค่า C ครับค่า C ก็คือ แปดส่วนสามสิบแปดมีค่า ศูนย์จุดสองหนึ่ง เอาสองนี้บวกกันเท่ากับหนึ่งพอดีเห็นไหมครับเห็นไหม ศูนย์จุดเจ็ดเก้า บวก ศูนย์จุดสองหนึ่ง จะได้หนึ่งพอดี ต่อไปเราหา B ครับเอาหาค่า B นะ B B ที่นี้คือยี่สิบสามถูกไหมครับยี่สิบสาม ส่วนต้องยี่สิบแปดครับใช้แนวตั้งนี้นะครับอย่าไปใช้สามสิบแปดนะต้องใช้ยี่สิบแปด นี่ครับยี่สิบแปด ทำไหมครับ D ครับ D ก็คือห้า ส่วนยี่สิบแปด นั่นเองครับ มีค่าเท่าไหร่ครับไปดูครับ B ยี่สิบสามส่วนยี่สิบแปดได้ประมาณค่า ศูนย์จุดแปดสอง D ห้าส่วนยี่สิบแปดมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นั่นนี่คือคำตอบครับโอเคเข้าใจไอเดียนะครับ ข้อต่อไปครับจากตารางนะครับมีรถสปอร์ตนะครับ sport car กับรถ เอส ยู วี Sport Utility Vehicle นะครับรถอเนกประสงค์นะครับมีรถ sport car รถนะครับแล้วรถอเนกประสงค์ อันนี้ speed นะครับอันนี้ไม่มี speed นะครับ speed นักเรียนดูความหมายแล้วกันนะครับ ตรงนี้ยี่สิบแปดอันนี้เก้าสิบเจ็ดอันนี้สามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่ ให้เราถามให้เขาถามว่า A B C D คืออะไรครับ เราไปตอบว่า A คือ ยี่สิบแปด B คือ เก้าสิบเจ็ด ไม่ได้นะครับ เพราะ ผลรวมนี้ แนวนอนมันได้หนึ่งนะครับอ่าลองรวมดูครับ ตรงนี้ครับ แนวนอนนะ ยี่สิบแปดบวกสามสิบห้าได้สิบสาม ทดหนึ่ง ได้หกสิบสามถูกไหมครับ อันนี้ครับนะผลลัพธ์นี่เป็นหนึ่งนะครับ no speed ticket within the last year นะครับตรงนี้ เราก็ด้านนี้รูปเอาด้านนี้รูปแนวนอนบวกกันครับเก้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งร้อยสี่ได้สองร้อยเอ็ด ถูกไหมครับอ่าแต่คราวนี้คำตอบถามว่า A คืออะไร A ตอบยี่สิบแปดไม่ใช่แน่นอนนะครับ อัน A ก็ต้องเกิดจากนะครับยี่สิบแปด แต่ตัวนี้ก่อนครับหนึ่ง อันนี้เกิดจากอะไรครับก็ตัวนี้ครับหกสิบสาม หารด้วยหกสิบสาม เท่ากับหนึ่ง ส่วนหนึ่งตัวนี้ ก็เกิดจากสองร้อยเอ็ดถูกไหมครับ หารด้วยสองร้อยเอ็ด เท่ากับหนึ่ง อ่าโอเคนะครับเราหา A A เท่ากับ ยี่สิบแปดครับเป็นตัวตั้ง หารด้วยหกสิบสาม นอนก่อนครับ C ครับ C C เนี่ยเกิดจากอะไรครับสามสิบห้า หารด้วยหกสิบสามครับ นี่ครับ สามสิบห้าหารด้วยหกสิบสามนะครับคำตอบได้อะไรครับอ่าเป็นทศนิยมนะครับดูครับ A ก่อน A คือยี่สิบแปดส่วนยี่สิบแปดบวกสามสิบห้าแนวนี้นะครับ ก็ได้ ศูนย์จุดสี่สี่ ต่อไป C ครับ C นะครับ C ก็ได้ สามสิบห้าส่วนยี่สิบแปดบวกสามสิบห้า ได้ ศูนย์จุดห้าหก นั่นเองครับ ทันไหมครับหาหา C นะครับ อันนี้ A ได้นะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดสี่สี่ ถ้าหา C ไม่ยากครับนั่นเลยใช้หนึ่งเลยครับ หนึ่งลบ ศูนย์จุดสี่สี่ นี่ครับ มันจะได้ ศูนย์จุดห้าหก ครับ เพราะว่าผลรวมนี้มันได้หนึ่งพอดีนะครับ A บวก C มันได้หนึ่งนะครับ A บวก C ได้หนึ่ง ครับ A บวก C ได้หนึ่งนั่นเลยก็หนึ่งเลยครับหนึ่งลบ ศูนย์จุดสี่สี่ เลยนะครับวิธีลัดนะจะได้ง่ายขึ้นนะครับ หา B ครับ B ก็คืออะไรครับเก้าสิบเจ็ด หารด้วยสองร้อยหนึ่งถูกไหมครับเรามาใช้เลยครับ นี่ครับ เก้าสิบเจ็ดหารด้วยสองร้อยหนึ่งคำตอบคือ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ D ก็คือนะครับหนึ่งร้อยสี่หารด้วยสองร้อยหนึ่งครับ หรือเราใช้วิธีลัดเอาหนึ่งลบก็ได้ครับหนึ่งลบ ศูนย์จุดสี่แปด ได้ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ก็ได้ค่า D นั่นเองครับ โอเคได้นะครับ ข้อต่อไปครับจากตารางนะครับนักเรียนชั้นม ห้า ม หก นะครับมีความสนใจประเภทของสัตว์เลี้ยงนะครับ ข้อหนึ่งจงหาร้อยละของนักเรียนม ห้า นักเรียนม ห้า ที่ชอบเลี้ยงแมวครับนักเรียนม ห้า ที่ชอบเลี้ยงแมวนะครับ ก็สายชั้นม ห้า นะครับเลี้ยงแมวจริงมีกี่คนครับสี่สิบเก้าคน ครับสี่สิบเก้า ที่เช็คสี่สิบเก้าคนนะครับนักเรียนม ห้า มีกี่คนครับนักเรียนก็เอานี่ครับสามบวกสี่สิบเก้านะครับอันนี้บวกกันบวกกันบวกกันนะครับ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตรงนี้ผลรวมหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน นะครับ นะครับหาคำตอบก็คือสี่สิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วคูณได้ร้อยนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับสี่สิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วคูณได้ร้อยเขาตอบร้อยละ สามสิบแปดจุดหกนั่นเอง ได้นะครับ ต่อไปข้อสองครับจงหาร้อยละของนักเรียนที่ชอบเลี้ยงแมว จากนักเรียนชั้นม หก อ่า เราดูนักเรียนที่ชอบเลี้ยงแมวครับ นักเรียนที่ชอบเลี้ยงแมวตรงนี้ครับแมวแนวตั้งนะครับ นี่ครับ สี่สิบเก้าบวกสามสิบหกได้แปดสิบห้า ที่ชอบเลี้ยงแมวมีทั้งหมดแปดสิบห้าคน นะครับม หกที่ชอบเลี้ยงแมวมีกี่คนครับมีสามสิบหกคน นะครับ เพราะฉะนั้น ได้คำตอบสามสิบหกส่วนแปดสิบห้าแล้วคูณได้ร้อยนั่นเองครับ เขาจะได้คำตอบมานี่ครับ สามสิบหกส่วนแปดสิบห้าคูณได้ร้อยตอบร้อยละยี่สิบสี่ ร้อยละสี่สิบสองจุดสี่ สามย่อยนะครับถ้ามีนักเรียนจำนวนห้าร้อยคนจากการสำรวจ มีนักเรียนซึ่งชอบเลี้ยงสุนัขกี่คน อ่าไปดูสุนัขก่อนครับ เลี้ยงสุนัข นี่ครับ กี่คนครับ ก็บวกกันไปครับสุนัข เจ็ด ร้อยสิบเจ็ดถูกไหมครับ ร้อยสิบเจ็ดนะครับมีคนชอบเลี้ยงสุนัขหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนนะครับ นักเรียนทั้งหมดมีกี่คนครับ นักเรียนบวกอันนี้บวกกันอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก่อนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน ต่อไปแนวนอนครับม หก บวกกันครับนักเรียนม หกนะฮะ มีอีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคน รวมทั้งหมดครับ มีนักเรียนทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสี่คน ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะมาจากนี้ครับ นะเปรียบเทียบนะถ้าเราจะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตัวนี้ก่อนครับ หารด้วยสองร้อยสี่สิบสี่ ถูกไหมครับแล้วคูณได้ร้อย ร้อยสิบเจ็ดส่วนสองร้อยสี่สิบสี่ถูกไหมครับคูณได้ร้อยทำให้ร้อยละก่อนครับร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ดคืออันนี้ครับร้อยสิบเจ็ดตรงนี้นะ นี่ครับร้อยสิบเจ็ดตรงนี้นะครับ ครับ ส่วนได้สองร้อยสี่สิบสี่ทั้งนักเรียนทั้งหมดนะครับแล้วคูณได้ร้อย คำตอบคือร้อยละสี่สิบแปดนะครับอ่าต่อไปเราจะหานะครับร้อยละ ถ้าคนห้าร้อยคนนะครับอ่าเรามาคิดต่อครับ ร้อยละสี่สิบแปดของโรงเรียนห้าร้อยคนคิดเป็นสี่สิบแปดส่วนร้อยนะครับแล้วคูณได้ห้าร้อยนะครับร้อยตัดห้าร้อยเหลือห้า ห้าคูณสี่สิบแปดได้สองร้อยสี่สิบสี่ แสดงว่าร้อยละสี่สิบแปดโรงเรียนห้าร้อยคนคิดเป็นสองร้อยสี่สิบสี่คนพอดีนะครับข้อนี้นะครับข้อสามไม่งงนะครับ ถ้ามีนะข้อสี่ครับถ้ามีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนจากการสำรวจจะมีนักเรียนระดับชั้นม หก ที่ชอบเลี้ยงปลากี่คนไปดูม หกครับที่เลี้ยงปลานะครับม หกที่เลี้ยงปลามีสิบคนครับ นะครับ สิบคนจากคนทั้งหมดเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบสี่นะครับอ่าเราก็ไปหา ร้อยละก่อนก็คือสิบส่วนสองร้อยสี่สิบสี่คูณได้ร้อยก่อนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนครับนี่ครับสิบส่วนสองร้อยสี่สิบสี่คูณร้อยได้ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ถ้ามีคนเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนเรามาคิดหาคน หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อครับเราจะได้นี่ครับ ร้อยละของนักเรียน หนึ่งพันห้าร้อย คนคิดเป็นก็ สี่จุดหนึ่ง ส่วนร้อยแล้วคูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ศูนย์ตัดศูนย์ไปก็เหลือ สี่จุดหนึ่ง คูณ สิบห้า ได้ประมาณ หกสิบสอง คนนั่นเองครับ